ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้มากเลย จากนั้นเราก็ใส่ปกติ เอาลองไป พอพริกเริ่มหอมนะครับ พริกเริ่มหอม อ้าวใส่ไก่ลงไป นี่ใส่ลงไปเลย ก่อนนะครับ นี่คือมีผัดกะเพราแน่นอนครับแต่ แต่พริกนี่ผมจะไม่ผมจะไม่ข้นออกครับผมไม่เอาเพราะว่าผมไม่เอาข้นออกเพราะว่าผมใส่ข้นเพราะว่า ผมว่ารสชาติมันแปลกดีอะอร่อยดีอะนะครับ จากนั้นเร่งไฟแรงหน่อยนะครับเร่งไฟแรงนิดนึงนะครับ เร่งไฟอ่อนมากอ่ะมันจะกินน้ำมันเอไก่มันจะอมน้ำมันนะครับ อ่ะนะครับเช็ดตัวนิดนึง จากนั้นนะครับ เราซอสลงไป แล้วก็น้ำปลา เราใช้แบบ นี่นะแบบความความอะไรอ่ะเรียกอะไรนะ ความเคยชินเลยนะ เอ่อรสดีนิดนึงนะครับจะไม่ใส่เยอะ เดี๋ยว เหลืออะไรน้ำตาล ใส่น้ำตาลนิดนึงนะครับ อย่าใส่เยอะอย่าใส่เยอะ อร่อย เป็นไม่ได้ใส่พริกไทยหน่อยสุดยอดโอ้โหออกร้อนหูเลย นะ โอเคจบเลยจบแล้วสุดท้ายด้วยกะเพรา กะเพราจบท้ายแล้ว แล้วก็ คนที่บ้านบอกว่าไง ใส่กะเพราแล้วทำไง ใส่กะเพราแล้วปิดแก๊สเลยครับปิดแก๊สเลย <coughs> นี่ดูไกลๆนะครับอร่อย รับประกันเลยอร่อยมากๆนะครับ ขอบคุณครับที่ชมคลิปนะครับสวัสดีครับ